สวัสดีค่ะ วันนี้ปอน จากทออโต้แนะนำรถเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆเลยนะ คันนี้ได้เป็นในส่วนของ 4 ประตูเกียร์ออโต้สีขาว และได้รถปี 22 เป็นตัว 2.4 Entry Prerunner นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 103,000 พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวปอนพาชมนะ 2.4 Entry คันนี้นะคะ จะได้เป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์และมี Daytime แบบ LED มาให้เรียบร้อยนะคะพี่นะ แล้วตัวไฟเลี้ยวจะเป็นในส่วนของ LED เช่นเดียวกันนะ โคมไฟใสๆนะคะ และมีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้าเป็นในส่วนของโครเมียมสีดำนะคะพี่นะตัดกับสีโครเมียมนะคันนี้นะ แล้วได้ในส่วนของล้อแม็กอลลอยมาจากศูนย์โดยตรงสีดำ และปีติดคิ้วซุ้มล้อมาให้พี่ๆเลยทั้ง 4 ล้อนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ คันนี้ 2.4 Entry รถปี 22 เลขไมล์อยู่ที่ 103,000 ติดต่อปอนทออโต้ 0917245699 บอกเลยว่าคันนี้ราคายังไม่ออกนะ ติดตามในส่วนของช่อง YouTube นี้ไว้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวราคาออกปอนจะนำเสนอพี่อีกรอบหนึ่งนะ ได้เป็นช่วงล่างในส่วนของ Super Flex นะ ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันนะคะพี่นะ มีในส่วนของกันชนท้ายติดตั้งมาจากศูนย์โดยตรงเลย คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะ และมาดูในส่วนของกระบะ liner กระบะ liner การใช้งานนี่ถือว่าน้อยมากนะ ถือว่าน้อยจริง ๆนะคะร่องรอยการขนนี่ค่อนข้างน้อยเลย และมีไฟท้ายเป็น LED นะ เป็นเลข 3 สีสดนะคะคันนี้นะ แล้วสีรอบคันนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิม เหลี่ยมรถคมชัดนะคันนี้นะ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะพี่ๆนะ เห็นไหม พี่ๆท่านไหนนะกำลังมองหา 4 ประตูเกียร์ออโต้แล้วชอบในส่วนของสีขาวนะพี่นะ คันนี้ ใส่ชุดแต่งมาให้เรียบเลยนะ ให้เรียบร้อยเลยนะ ทั้งคิ้วซุ้มล้อไฟตัดหมอก และหลอดไฟเป็นโปรเจคเตอร์ถือว่าสวยมากนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ ไม่เคยตัดแต่งเครื่องยนต์ใด ๆ เลยนะ แล้วรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ๆด้วยนะ อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ เดี๋ยวปอนทิ้งเบอร์ไว้ให้นะพี่นะ ราคาบอกเลยว่ายังไม่ออกนะพี่นะ ราคายังไม่ออก คันนี้เหลือทำความสะอาดสปาเก็บงานนิดหน่อยนะพี่ ด้านในเป็นในส่วนของเบาะผ้า เบาะผ้าไม่มีรอยฉีกขาดหรือตะเข็บแตกใด ๆ เลย ตัวเบาะยังมี ความตึงการใช้งานถือว่าไม่เยอะนะพี่นะ และในส่วนของเลขไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 103,061 นะ เป็นไมล์แท้นะอยู่ที่เรานะพี่นะ และมาในส่วนของหน้าจอของ Toyota โดยตรงนะคะ แอร์จะเป็นในส่วนของอนาล็อกให้นะพี่นะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้ครบ ตัวเบาะของห้องผู้โดยสารด้านผู้โดยสารไม่มีรอยฉีกขาดนะพี่นะ แล้วดูตรงขอบประตูนะพี่นะ ไม่เคยมีการกระแทกหนักหรือเปลี่ยนประตูมาเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ และมีในส่วนของ ตัวนี้นะ เห็นไหม ตัวเนี้ย รอยตัวหนังสือไม่มีการลบเลือนนะพี่นะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วมาในห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารเห็นไหมคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือด้ายหลุดตะเข็บแตกนะ ถือว่าคันนี้ 5 ดาวเลยรถนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่นะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ พาลายยังไม่ออกนะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อปอน 0917245699 มาได้เลยนะพี่นะ ย้ำอีกทีนึงคันนี้ Toyota 2.4 Entry รถปี 22 เลขไมล์อยู่ที่ 103,061 กิโลเมตรนะพี่นะ ราคายังไม่ออกพี่ ทักเข้ามาเบอร์ปอน 0917245699 ทักไลน์ได้ด้วยนะคะพี่นะ